รู้รักภาษาไทย
ตอนกระเป๋า
ผู้หญิงคนนั้นมาหาคุณแม่พี่เก่งทำไมนะ
เขามาขอยืมเงินจะต้องเอาไปเสียค่าเล่าเรียนให้ลูก
ทำไมเขาไม่มีเงินล่ะเขาไม่ได้ทำงานหรอ
ทำเขาเป็นกระเป๋า
อะไรนะ
เป็นกระเป๋า กระเป๋ารถเมล์นะไม่รู้จักเหรอคนเก็บค่าโดยสารรถเมล์น่ะ
เขาเป็นคนทำไมเรียกเขาว่ากระเป๋าล่ะ
คุณพ่อเคยเล่าให้พี่เก่งฟังว่าสมัยก่อนคนเก็บค่าโดยสารรถรางหรือรถเมล์ต้องสะพายกระเป๋าคงเป็นเพราะว่าเขาสะพายกระเป๋าจึงเรียกกันว่ากระเป๋ารถเมล์ คำว่ากระเป๋านอกจากจะใช้เรียกสิ่งที่ใส่เงินหรือของต่างๆแล้วยังใช้หมายถึงพนักงานเก็บค่าโดยสารรถเมล์หรือรถประจำทางอีกด้วย
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย